สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยไม่ใช่วันนี้ครับได้มาเมื่อวานนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านนี่ครับ เป็นเหรียญที่48ครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับรู้สึกว่าเหรียญนี้จะหายากพอสมควรนะครับท่าน ก็จะหาเจอได้เลยเรา พูดง่ายก็คือว่า ไม่อยากจะหาต่อแล้วครับมันบังเอิญเจอครับท่าน คือปกติธรรมดาแล้วผมอยู่กับเหรียญนี่เยอะพอสมควรครับท่านก็ตรวจไปเรื่อยๆครับจะเจอก็เจอจะเจอก็ได้ไม่เจอก็ได้ครับท่านเพราะผม เอาชัวร์ไว้ก่อนครับคือต้องเก็บพระเศียรเล็กไว้ก่อนครับถ้าเจอพระเศียรเล็ก พระเศียรเล็กแล้ว ผมจะเก็บใส่ถุงอีกถุงหนึ่งครับคือแยกออกมาแล้วก็เอาแบงค์ให้เถ้าแก่ของผมครับผมเป็นลูกน้องเขานะครับไม่ใช่เถ้าแก่นะครับ ต้องเอาแบงค์ให้เถ้าแก่ผมคือแรกนะครับท่าน10 เหรียญก็คือให้100อย่างนี้แหละครับท่าน5 เหรียญก็ให้50 บาทอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน คือเป็นการแลกเปลี่ยนครับระหว่างผมกับเถ้าแก่นะครับท่านเพราะว่าพระเศียรเล็กนี่ผมชอบสะสมเหรียญครับแบงค์ต้อง สะสมเหรียญก็ต้องเหรียญแบงค์ของร.9เท่านั้นครับ ที่ผมสะสมอยู่ทุกวันนี้นะครับ นานแล้วนะครับผมไม่ได้รีวิวเหรียญแบงค์เลยครับท่านอยากจะเอามารีวิวอยู่นะครับท่าน แต่มัน รู้สึกแต่ละใบเนี่ยมันไม่สวยครับผมก็เลยไม่กล้าที่จะเอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูครับกลัวว่า เอาอะไรก็ไม่รู้มาให้ดูอย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้นแหละครับท่าน เราไม่รู้ครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับ หรือไม่นะครับ ขอออกตัวอย่างหนึ่งนะครับท่านคือผมเป็นคนพูด ไม่เก่งนะครับท่านผิดผิดถูกถูกมั่งพูดผิดมั่งถูกมั่งอะไรประมาณนั้นแหละครับท่าน บางคนก็หัวเราะผมชอบใจว่า กำลังฟังอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็หัวเราะก้าขึ้นมาอย่างนั้นนะครับท่านเขาบอกว่าตลก ตลกมากเลยครับบอกว่าบางคนไล่ให้เป็น ไปเป็นตัวตลกอยู่ในคาเฟ่ซะอีกครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่คิวโพลิเคิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับมาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับที่ได้มาเมื่อวานนี้นะครับเนี่ย โอเคครับเหรียญนี้ครับ การสึกหรอมีไหมไม่มีนะครับท่านดูสิครับนี่เห็น ขอบเฟืองสลับเรียบชัดเจนเลยครับท่านรอยบุบรอยบี้เนี่ยมีไหม มีครับแต่น้อยมากนะครับท่านตรงกลางนะครับ ตรงขอบเหลี่ยมเนี่ยมีแน่นอนครับแต่น้อยมากเหมือนกันครับท่านดูสิครับเนี่ย โอเคไหมสุดยอดครับเจ๋งเป้งทีเดียวนะครับแบบนี้ครับ หายากทีเดียวนะครับ จะได้เจอเหรียญที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับท่าน นี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลสามตัวชิดกันอยู่ ตัวที่สี่ห่างมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน เพื่อที่จะได้เอามือลูบๆคลำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ พ.ศ. 2535 ครับท่าน โอ้โหครับ ปี 2535 ครับ ผลิตน้อยนะครับเนี่ย ปี พ.ศ. เนี่ย แต่เสียอย่างเดียวคือไม่ได้ติดอยู่ 1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่าน มันเลยกำหนดของเขาไปนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวราราม ต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดคือ 10 บาทไทย แล้วก็ 10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปี พ.ศ. 2535 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับอยู่ที่ 13,805,000 เหรียญนะครับท่าน 13,805,000 เหรียญนะครับท่าน โอ้โหครับ ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ 300 บาทไปแล้วครับท่าน โอ้โหครับ สูงนะครับท่าน 300 บาทเนี่ย เพราะจำนวนการผลิตแค่นิดเดียวครับ 13 ล้านเศษๆ เท่านั้นเองนะครับ สูงทีเดียวนะครับ 300 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ 30 ถึง 45 บาทเลยนะครับ